สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับหลายๆคนเจอปัญหาขันน็อตบาลิซองแล้วมันหมุนไปพร้อมกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Flipsmile ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับปัญหาที่หลายๆคนมักจะเจอบ่อยๆคือการขันน็อตแล้วก็น็อตหมุนตามทั้งสองด้านนะครับ เราจะมาย้อนความที่เราเคยแนะนำกันไปก่อน สำหรับบาลิซองนะครับที่น็อตเนี่ยมี2ฝั่งแบบนี้เลย เราแก้ไขปัญหาได้ง่ายมากๆนั่นก็คือใช้ตัวขัน นะครับทั้งหมด2ฝั่งก็คือประกบซ้ายขวานะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจับไว้นิ่งๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็ขันไป นะครับอันนั้นคือวิธีแรกต่อมาวิธีที่2นะครับใช้ได้ทั้งแบบที่เป็นน็อตขัน2ตัวแบบนี้ นะครับแล้วก็ทั้งแบบที่ฝั่งหนึ่งไม่มีให้ขันและฝั่งหนึ่งเป็นด้านขันนะครับซึ่ง บอกก่อนว่าฝั่งที่เป็น2ตัวแบบนี้เนี่ยไม่ได้จะทำได้ทุกเล่มนะครับแนะนำว่าจับตัวขัน2อันนะครับประกบซ้ายขวาแล้วก็ขันเนี่ยครับจะชัวร์กว่านะครับต่อมาครับในกรณีที่มีฝั่งขันด้านเดียว แล้วเวลาเราขันนะครับ น็อตมันหมุนตามเราจะเห็นว่าถ้าเราสังเกตตรงนี้ดีจะเห็นว่ามันหมุนตามทำให้เราขันไปได้เรื่อยๆไม่แน่นสักที ทีนี้ เราจะแก้ไขยังไงจะใช้ไขควง2อันมาประกบซ้ายขวาเหมือนที่แนะนำกับ2ตัวแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีให้ขันใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าวิธีแก้ง่ายมากๆแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกเล่มนะครับอาจจะมีบางเล่มที่ไม่ได้ทำออกมาให้สามารถทำแบบนี้ได้ อันนี้ในกรณีที่เราขันหมุนได้เรื่อยๆเห็นไหมครับเราสามารถหมุนได้เรื่อยๆเลย นะครับ วิธีการแก้คือเราบีบครับบีบด้าม ดูนะครับเราจะเสียบตัวขันไปจากที่หมุนได้เรื่อยๆให้เรากำด้ามลงมาแน่นๆครับแรงๆหน่อยกำแล้วก็หมุน นะครับแค่นี้เราก็ขันให้แน่นได้แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่หมุนตามแล้วนะครับเราก็ขันให้แน่นได้เลย แค่นี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับก็ใครที่มีปัญหาน็อตหมุนตามนะครับลองดูจะเปิดหรือจะปิดก็ได้จะเปิดแบบนี้ก็ได้นะครับจากเดิมเนี่ย มันหมุนตามแบบนี้ นะครับสามารถขันได้เรื่อยๆเราแค่กำลงไป มันก็จะไม่หมุนตามแล้วแล้วเราก็ขันจนแน่นนะครับจนแบบไปต่อไม่ได้แล้วก็ค่อยเอาออก แค่นี้เลยนะครับซึ่งพอเราขันแน่นแล้วเนี่ยถามว่ากลับมาขันมันจะหมุนตามอยู่ไหมมันก็ยังหมุนตามนะครับแต่ว่าการบีบทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะแน่นแล้วนั่นเองนะครับ โอเคอย่าลืมนะครับถ้าใครทำหมุนตามบีบด้ามแล้วก็ ขันนะครับ มันก็จะสุดขันไม่ไปแล้วนะครับ ลองดูครับก็หวังว่าวิธีนี้เนี่ยจะพอช่วยได้นะครับ ไม่ได้การันตีว่าสามารถทำได้ทุกเล่มอยู่ที่การออกแบบด้วย แล้วก็อยู่ที่รูปแบบน็อตต่างๆด้วยนะครับ แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่มักจะนิยมใช้เลยนะครับทำให้เราสามารถขันน็อตโดยที่น็อตอีกด้ามไม่หมุนตามนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ